ตัวแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของธีมเป็น High Season นะครับของการส่งออกนะครับก็คือตัวเราเลือกตัว TU มานะครับหรือว่าไทยยูเนียนกรุ๊ปนะครับอาหารแปรรูปนะครับมีสัดส่วนอยู่ที่ 51.6% นะครับแล้วก็ Frozen เนี่ย อาหารแช่แข็งนะครับอยู่สัดส่วนอยู่ที่ 29% นะครับเราทางฝ่ายเนี่ยคาดการณ์ปี 67 นะครับจะมี TU เนี่ยจะมีกำไรสุทธิเนี่ยเติบโตได้ year on year นะครับก่อนจากปีก่อนนะครับที่เศรษฐกิจทางฝั่งตะวันตกเนี่ยค่อนข้างอ่อนตัวนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมีการลดระดับสต็อกลงไปนะครับแต่ปีนี้เนี่ยการสั่งซื้อน่าจะกลับมาเป็นปกตินะครับแล้วก็น่าจะทำให้ตัวผลประกอบการ TU เนี่ยเติบโตได้ year on year นะครับรายได้ของ TU ในแต่ละปีเนี่ยก็จะไล่ตัวขึ้นไปนะครับจนถึงไตรมาส 3 นะครับในส่วนของ ราคาค่าเงินบาทในไตรมาส 3 นะครับคาดว่าจะอ่อนค่าอยู่นะครับซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนนะครับต่อราคาหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับในส่วนของกลุ่มธุรกิจ value added นะครับเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับโดย2โรงงานนี้จะเข้ามาช่วยเสริมความสามารถในการทำกำไรของ TU ได้ดีขึ้นนะครับภาพรวมปีนี้เนี่ยทางฝ่ายยังมองของกำไรของ TU เนี่ยน่าจะเติบโตได้ year on year นะครับแล้วก็มีทิศทางที่ดีอยู่นะครับราคาพื้นฐานนะครับสำหรับ TU เนี่ยอยู่ที่ 16 บาท 70 สตางค์นะครับตัวต่อมานะครับก็เป็น BDMS มีปัจจัยสนับสนุนนะครับก็คือการเป็นฤดูฝนนะครับโดย Q3 เนี่ยจะเป็นฤดูฝนของประเทศไทยนะครับประกอบกับไตรมาส 3กับไตรมาส 4เนี่ยเป็นฤดูการท่องเที่ยวของไทยนะครับ ก็จะทำให้มีผู้ป่วยจากชนชาติอื่นๆเนี่ยนอกจากเดินทางมาเที่ยวแล้วนะครับก็จะมาเดินทางมารักษา ช่วงไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ย ผู้ป่วยของชาวต่างชาติเนี่ยจะมีสัดส่วนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับจากการที่บริษัทประกันเนี่ยขยายตัวนะครับแล้วก็ทางผู้คนเนี่ยให้ความสำคัญนะครับกับการประกันสุขภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับ BDMS เนี่ยเราก็ให้ราคาพื้นฐานนะครับอยู่ที่ 35 บาท 25 สตางค์ครับ ในธีมไฮไลท์ high season เช่นเดียวกันนะครับก็คือตัวไทยออยล์นะครับตัวไทยออยล์เนี่ยเป็นผู้ประกอบธุรกิจ โรงกลั่นนะครับแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสำเร็จรูปนะครับในส่วนของโรงกลั่นของท็อปเนี่ยนำเข้าน้ำมันดิบนะครับจากตะวันออกกลางเป็นหลัก utilization rate ของท็อปนะครับอยู่ระดับมากกว่า 100% นะครับซึ่งสูงที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอุตสาหกรรมนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางฝ่ายมองว่าค่าการกลั่นเนี่ยมีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยเราก็ให้ไว้ที่ 57 บาท 50 สตางค์นะครับสำหรับท็อปการฟื้นตัวของยุโรปนะครับก็คือตัวมินนะครับหรือว่า Minor International นะครับซึ่งสัดส่วนธุรกิจอาหารเนี่ยอยู่ที่ 21% นะครับขณะที่ธุรกิจโรงแรมนี่อยู่ที่ 79% นะครับบริษัทมีความสามารถในการทำธุรกิจในต่างประเทศได้ดีนะครับโดยเฉพาะในตลาดยุโรปนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวการฟื้นตัวของยุโรปเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อมินนะครับเป้าหมายการเติบโตของมินในช่วง3ปีข้างหน้านะครับภายใต้แผนนะครับ Expand Horizon เนี่ยครับบริษัทตั้งเป้าการเติบโตรายได้นะครับอยู่ที่ 8-10% ต่อปีนะครับแล้วก็การเติบโตกำไรสุทธิเนี่ย 15-20% นะครับต่อปีนะครับโดยมีเป้าหมายเนี่ยผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับมากกว่า 10% นอกจากนี้เนี่ยบริษัทจะมีการลดสัดส่วนหนี้สิน สุทธินะครับต่อส่วนผู้ถือหุ้นลงต่ำกว่า1เท่านะครับสำหรับ Stock Pick ในไตรมาสนี้นะครับก็คือตัวธนาคารกรุงไทยนะครับตัวถ้าเรามาดูโครงสร้างรายได้ของตัวธนาคาร ส่วนใหญ่นะครับก็ยังเป็นรายได้หลักเนี่ยยังเป็นรายได้ดอกเบี้ยอยู่นะครับโดยกรุงไทยเองเนี่ย ก็มีรายได้หลักเนี่ยนะครับเป็น รายได้ดอกเบี้ยอยู่เหมือนกันนะครับคือมีสัดส่วนถึง 75.5% เลยทีเดียวนะครับทำให้เรามองว่าตัวธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์นะครับจาก นโยบายต่างๆของภาครัฐเนี่ยมากที่สุดนะครับประโยชน์จากนโยบายภาครัฐเนี่ยจะส่งผลดีต่อกรุงไทยยังไงบ้างนะครับเราก็แบ่งเป็นประเด็นหลักๆเนี่ย3ประเด็นนะครับคือความต้องการสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นนะครับรายได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็ ทำให้กรุงไทยเนี่ยจะได้สภาพคล่องราคาถูกด้วยนะครับประเด็นต่อมานะครับก็นอกจากตัวกรุงไทยนะครับที่เป็น ตัวกลางในการส่งผ่านนโยบายทางการเงินแล้วนะครับทำให้ตัวกรุงไทยเนี่ยมีแอปหลายอย่างนะครับ อย่างแอปเป๋าตังแล้วก็แอปถุงเงินนะครับที่เคยใช้เป็นการส่งผ่านนโยบาย ร้านค้าประชารัฐนะครับแล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ท่านนักลงทุนหลายๆท่านอันน่าจะยังจำกันได้นะครับเรามองว่าจะเป็น KTB จะได้ประโยชน์นะครับจากตรงนี้การส่งผ่านงบประมาณนะครับไปสู่หน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้มีเงินเนี่ย จำนวนมากนะครับมาพักที่ KTB นะครับเพื่อรอส่งผ่านไปให้หน่วยงานรัฐนะครับ โดยการ บริหารจัดการสภาพคล่อง ของเงินตรงนี้ดีๆเนี่ยจะทำให้ตัวกรุงไทยเนี่ยได้สภาพคล่องราคาถูกนะครับ สำหรับ หุ้นตามธีมนะครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับเราก็เลือกมา5ตัวนะครับสำหรับ ธีม High Season ของการส่งออกเนี่ยก็เป็น TU นะครับแล้วก็ High Season ของธุรกิจเนี่ยเราก็เลือกมา2ตัวนะครับคือ BDMS แล้วก็ TOP นะครับ แล้วก็ในส่วนของธีมการฟื้นตัวของยุโรปเนี่ยเราก็เลือกมินมานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น KTB นะครับซึ่งอยู่ในธีมของการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้นะครับ สำหรับ พื้นฐานของผมก็มีประมาณนี้ครับขอส่งต่อไปที่ กลับไปที่ปิ่น